จงใจยิงคนสักนัดเลย ตั้งใจยิงบอทกับปืนลั่น ตรงไหนอะ บนเขาหมดนะ อ๋อ เกิดข้างหน้าเปล่าเช็คดู มาอีกแล้วเหรอ อ่าเดี๋ยวกูเก็บอีกแล้ว น่าจะมีคนเข้านะเพื่อนไปสนใจไปดูปะล่ะ
One hour later.
โอเคโอเค ไม่ใช่บำบัดสื่อสารไอ้เหี้ย เหี้ยมันบอทจะรุมกูสามตัวแล้วว่ะ ออนไลน์ละ มันจะเอากูสามตัวเลยอะ
Enemy detected.
คนเหรอ
มีศพศพนอนตายตัวนึง
โอเคมัน มันล็อก มันล็อกกูอยู่ใช่ปะ
ตรงหินใช่ไหมที่แกยิง เห็นแล้วตัวผู้หญิงชุดเทาใช่ไหมตายอยู่ตัวหนึ่ง นี่ก็มีศพอีกสองศพศพแบบไอ้ บอดบอดที่เป็นคนอะ
ปีโป้ โอเคกูเคลียร์เสร็จแล้วแขนกูขาดข้างนึง
มันเข้าหายแล้วไหมอะเกิดมา
แล้วนะ อืมสองเข้าไปในยัง
นี่แหละที่ผมยิงนี่แหละ นอนอยู่ เหลือ ข้างหน้าไม่รู้ว่าศพไอ้พวกบอทหรือเปล่า
ดูกูเห็นศพนอนตายเกลื่อนเลยเนี่ยศพปีโป้อะ
อืมเราไปเก็บศพได้ ได้
ศพนี่ศพปีโป้เนี่ย มาเก็บเอานะเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวเข้ามามึงเข้าคนเดียวเลยเหรอ มันเสี่ยงเกินไปว่ะเพื่อน
ผมไม่ได้เข้าไปช่วยนะผมเก็บศพด้วยตัวยิงในหายแป๊บนึงอย่าตามไป
ไม่รู้ว่าผมเปิดกล่องเหลืองเฉยอะ
โอ้สองอะครับ ไอโดนเข้าไปจุกอะ
ไอ้ย่ารูปปั้นโรมัน ว้าวปืนดีนะเนี่ย
One hour later.
ยิงกระสุนสองออกมาทั้งหมดก่อน
เอ้ยอย่าหันมาดูเว้ย อะไรนะพี่ พี่ว่าไง ทำไมอะ เอ้ยมีคนมาพี่หมดนอนตายอยู่ตรงนี้เลย ข้างหน้าผมเนี่ยจุดที่ผมยืนเลยเนี่ย มีคนเหมือนจะวิ่งเข้าผ่านผ่านไม่ก็เข้าเข้าเขื่อน ทำไมไม่ได้ เขื่อน เขื่อนได้ เขื่อนเราได้ เป็นไปได้ว่าคนที่วิ่งมาเป็นพวกปลดยุทธเปล่าวะ ผมเล็งดูข้างในอยู่ตอนนี้
One hour later.
อย่าขึ้นไป เอ เค เอ เค เซตบัตร
อ๋อมันจะเอากูเฮียกูจะยิงไม่ทันมัน เฮียกูยิงไม่ได้ปืนกลมึงยิงดิ โอ้
ผมเจ็บหนักพี่
อะกู
ผม
เอาปืนพกปืนปืนพกยิงก็ได้วะ
ผมร้าวทั้งตัวเลย ผมร้าว ผมร้าวทั้งตัวตอนเนี้ยผมเข้าไม่ได้
กูสโมกแม่งเลย ปั๊มยาแล้วก็ปืนพกยิงแล้วไอ้เหี้ย
ผมเจ็บหนักพี่
ไอ้น้องนักนอกมาดักดิ ไปพร้อมกันเว้ย แล้วล่างบอดด้านนอกข้างนอกบอดข้างนอกบอด ไม่เจอ ข้างบนก็ไม่เจอ มีตัวเดียว
สองสอง ไอ้เก็บเสียงนั่นของใครอะตอนยิงเสียงอะ ผมได้ยินสองเสียงนะอยู่ด้านบนตอนแรก
One hour later.
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนทางเต็นท์ฟ้ากำลังวิ่งเต็นท์ฟ้า snipe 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 อย่ายิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง รอมันนิ่งก่อน ตัวเดียวตัวเดียววิ่งเต็นท์ซ้ายเห็นไหมเห็นไหม ทางทางซ้ายเต็นท์ฟ้ากำลังถึงเต็นท์ฟ้าละ ถึงเต็นท์ฟ้าแล้วน่ะ วิ่งมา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 อยู่วิ่งมาอยู่ มันเล็งเราเหมือนกันแต่มันไม่เห็นเรา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันจอดมันจอดมันจอดตรงเต็นท์ฟ้าเต็นท์ฟ้าเต็นท์ฟ้าสามเต็นท์
ฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่
ฟาร์มอยู่ รออยู่ กูหาหัวมันอยู่เพื่อน
ก็ไม่เห็นนะพี่มุมผมเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วมันวิ่งออกมาแล้ว
มาแล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว ยิงเลยน้องยิงเลย
วิ่งมาหน่อย
ยิงละเม็ดหนึ่ง
กลับมาฟ้ามันกลับมาเต็นท์ฟ้า
โดน กลับแล้วแอบแล้ว ไม่ตายไม่ตาย มึงชาร์จได้ชาร์จเพื่อนมันเจ็บหนักมากๆอะอยู่ตรงกล่องกล่องเหลืองเลยเพื่อน กล่องเหลืองเลย เออกล่องกล่องเหลืองกล่องเหลืองสองสามเต็นท์นั่นแหละปาระเบิดเข้าไปมันตายเลยอ่ะ คือมันโดนไปสองนัดอ่ะโดนไปนัดหนึ่งอ่ะ น้องมันยิงโดนอีกนัดหนึ่งมั้งอ่ะ มีระเบิดไหมย้อยไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนแล้วโดนน้องโดนแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย
ตายเหี้ยฟิวระเบิดฟิวระเบิดแล้ว
กระเด็น กระเด็นเลย
ฟิวระเบิดไปเลยเหี้ยฟิวระเบิดโคตรๆไอ้เหี้ย ตัวยืดไอ้เหี้ยลูฟี่ลูฟี่ ลูฟี่นั่นนายเหรอ
เฮ้ยมุมนี้ผมชอบพี่พี่ดูพี่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลูฟี่ยางยืดอ่ะ
ดูพี่พี่หันมาดู พี่หันมาดูมุมผม
เออมันขึ้นไปเมื่อกี้แหละ แล้ว เออเต็มกระเป๋ามันเลย
มีเสียงฝั่งพี่
มันเก็บมันเก็บของมาเต็มกระเป๋าเลยอ่ะ
หนูท่อพี่หนูท่อลิง
เฮ้ยเสียงเท้าใต้มึงระวังนะ
ลิงมันน่าเผื่อนนะพี่
หนูท่อเสียงท้ายเสียงสุดใต้ตีนมึงอ่ะเสียงใต้ตีนมึงหนูท่อมาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วคนคน
ใต้ตีนผม
ไอ้น้องไอ้น้องลงเลยไหม จะลงอีกฝั่งหนึ่งให้ลงเลยไปลง
พี่พี่ผมไม่มียาแก้ปวด
รอแป๊บ พร้อม
กูลงมาแล้ว
อยู่ที่หน้าบันได พี่หนูท่อวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นวิ่งเข้ามาข้างในเมื่อไหร่พี่พี่วินหนูท่อบอกนะจะได้เข้าไปเลย
ระเบิดเข้าไปแล้ว อยู่ข้างหน้ายิงยิงแล้วสามสองหนึ่งยิง เหี้ยกูตายกูโอ้โหเหี้ยลงมายิงก็ไม่มาสักที โอ้ย ลงมายิงมันฟรีอ่ะมึงเป็นปัญหาอะไรนักหนาวะ โอ้ให้ทนายเข้าชาร์จอีกแล้ว
ครับพี่ผมไปช่วยพี่
โอ้ ตอนที่มันยิงพี่เม็ดแรกอ่ะน้องก็ควรจะลงมาได้แล้ว มันก็หันยิงกูอย่างเดียวเลยนั่นน่ะ ลงมายิงหลังมันก็จบละ เก็บของออกคือท่อไอ้เหี้ย ของม่วงไม่เก็บมากระเป๋าไม่ว่างเหรอ เฮ้ยเหี้ยหมื่นหนึ่งเลยนะเว้ย เออเข้าไปเก็บทีหลังก็ได้
One hour later.
ข้างบนมามาชาร์จฟอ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  ยิง ตาย ข้างหลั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 งระวังหลังมีเสียงข้างหลังอีกตัวหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าใช่เปล่าคานหลบเข้ามาคานหลบเข้ามา พอพอพออย่าขยับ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 มันจะหายมันจะหายอยู่ดีนิ่งนิ่งนิ่งพอแล้ว เหี้ยเสียงอย่างกับฟอเก็บแม็ก มาแล้วหลวงพ่อเสียงที่บอก มึงได้ยินไหม มันยึกยักยึกยักอยู่ตรงนี้สองครั้งแล้วเนี่ย กูต้องเอาปืนกลติดตัวมาอีกกระบอกหนึ่ง มาแล้วหลวงพ่อมาแล้วมาแล้ว
เสียงหน้าหายเสียงหน้าหายลงมาล่างแล้วก็ เรียบร้อยตาย แฝง
บอดตายหน้าพี่ ไปไป เปิดรอยยัง
แฝงฟอร์สั้นมาเล่นอีกแล้ว
อืม
ไอ้เหี้ยพวกยิงเข้าหัวกู ก็ตี